กับอุบล อุบลนี่แชมป์เก่ายอมไม่ได้ครับท่านบอทัศพลเรืองศิริ ศรีสะเกษท่านธนาวุฒิสงรามครับยกกองประกวดครับยังไงก็ยอมกันไม่ได้
ศรีสะเกษลูกเตะมุมมายังอยู่ที่หมายเลขสิบสองนะครับคือบอสนะครับมงสกัดออกมานะครับแต่ศรีสะเกษยังได้จังหวะสองเก็บจังหวะสองได้อยู่ หมุนมา หลุดมาถึงหมายเลขแปดสิบแปดของแล้วครับลูกนี้ลบพยายามที่จะยิงยัง
โอ้โหครับ
ยังยิงไม่ได้ครับ เรียวมาอยู่ที่หกสิบเก้าคุณโก โกลูกนี้โอ้โห ยังได้อยู่ครับออกมาอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ดของได้อยู่ครับ ของได้อยู่ลากเข้าไปลากแล้วครับยิงไม่ยิงลูกนี้โอ้โหจังหวะ
โอ้โหครับ จังหวะขุดดินครับกำลังจะครับทางกาบชายถึงไม่ถึงครับได้เปิดมาโอ้โห
จังหวะ
เข้ามือ
ไปจนสุดเส้นแล้วนะครับแต่เปิดมา
โอ้โหครับน่าเสียดายครับ
ยังติดมือของนะครับไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูของอุบลราชฝากไว้ที่ครูอกสิริชนตะเคียนรามสิริชนมองแล้วส่วนฝากมาที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดตัวกลางตัวกลางเดินแล้วครับยี่สิบเอ็ดจิ้มมาที่หกสิบเก้าโอ้โห
เขาทำกันสวยครับแต่จังหวะสุดท้ายยังไม่ลงล็อกครับอุบลราชธานีจังหวะเมื่อกี้ครับ โอ้โหครับทำมาสวยทีเดียวครับ ศรีสะเกษลำเลียงครับ จารุวัฒน์ปัฏฐาครับจากศรีสะเกษ
ที่หมายเลขสี่ครับหมายเลขสี่มองดูแล้ว ถึงจังหวะอยู่ที่ หลุดมาถึงหมายเลขนะครับครูอก สิริชนยังอยู่ที่ติดอยู่ที่ครูต่ออุทุมพรพิสัย หลุดมาที่ผู้เล่นปาการหลังตัวสุดท้ายของศรีสะเกษครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดที่เจ้าต้นครับจากศรีสะเกษครับประกันหลังตัวสุดท้ายยืนเป็นเซนเตอร์ให้ตัวสุดท้ายครับคอยเก็บ ศรีสะเกษยังต่อบอลกันครับ
ยังเคาะบอลอยู่ไปที่ครูต่อครับ เห็นเพื่อนแล้ว
เปิดยาวครับโอภาสมาลูกนี้
ไหล
ออกกรรมการบอกไม่พอครับเล่นต่อ
กรรมการบอกเล่นต่อครับ ไปอยู่ที่ครูเตยครูเตยไปที่ครูโต้งครูโต้งสีเมืองใหม่ครูโต้งว่าไงไปถึงถึงสุดเส้นพยายามเปิดเปิดอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โห ยังไม่ผ่าน การสกัดของหมายเลขสิบเจ็ดของศรีสะเกษนะครับอีกครั้งได้
ครับอภิรัตน์พงษ์วิเศษแทงล้ำไม่ล้ำ โอ้โหว่าแล้วเชียว นิดเดียวครับโอ้โห
ลูกนี
จังหวะแรกสวยงามครับอภิรัตน์พลิกบอลมาครับโอ้โห
้
เทวานล้ำหน้า เดียว
นิดเดียวนะครับแค่ปลายสตาร์ทแค่นั้น
ดู วี เอ อาร์ ครับ วี เอ อาร์ มาแล้วครับอุบลเปิดบอลมาแล้วเบอร์ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดแทงไหมยี่สิบเอ็ด ลากเข้าไปยังติด ผู้เล่นตัวสุดท้ายของศรีสะเกษฝากมาที่แปดสิบแปด
มาครับเบอร์แปดสิบแปดอภิรัตน์ครับอยู่ทางกลางขวาครับ โอภาสดี โอ้กัปตันที่เปิดยาวมาครับเทวาสอยู่ตรงกลาง โอ้โหครับยังไม่ผ่านอุบลสกัดออกข้าง
เป็นครูบอสนะครับลูกนี้สกัด
โอ้โห
บอลออกไปนะครับ
ท่านรองธนวุฒิเก็บลูกให้เองเลยครับอยากจ่ายครับลูกละโอ้ ยี่สิบเอ็ดออกครับสามสิบเข้าในศรีสะเกษยิ้มเลยครับนี่ตัวทำสกอร์
เดี๋ยวรอให้กรรมการนะครับ อันนี้กรรมการที่สามกรรมการกรรมการที่สี่นะครับได้เตรียมพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้ ลูกบอลหยุดก่อนนะครับ
ศรีสะเกษลำเลียงอยู่ตรงกลางสนามและตาโอภาสครับตอนนี้ มาแล้วครับลูกแรก สองพัน ครับท่านรองธนวุฒิทรงรามครับลูกแรก สองพัน บาทครับ เกตได้ลูกตั้งเตะมุมตรงครับครูตุ้ยจะเป็นคนเปิดครับครอสบอลเข้าไป
ครูตุ้ยเปิดไปที่เสาสองยังติดการสกัดของผู้เล่นหมายเลขสองของอุบลราชธานีครับโหม่งสกัดออกไปได้ แกเก็บจังหวะสองศรีสะเกษเก็บได้ศรีสะเกษพยายามครอสเข้ามายังติดอยู่ที่กุยุทธ กุยุทธไปที่อกครับอก
เอาครับอุบลได้สวนกลับตอนนี้เปิดยาวครับมาแล้วครับ
สิริชน มาแล้วครับฝากมาที่จานใหม่
เจ้ารถถังเจ็ดสิบเก้าจากอุบลครับ มายังไงครับโอ้โห เก้าสิบเก้าอุบลอยู่ไม่สุดครับตอนนี้ยืดก่อนเอิร์กครับมาแล้วครับโอ้โหชนเสาครับโอ้โหพระเดชพระคุณคุณเจ้า
โอ้โหลูกนี้
ชนเสา
ได้เสาช่วยนะครับการเปิดลูกนี้หวังผลเลยคุณตุ้ย คุณตุ้ยหมายเลขยี่สิบสองจากอุทุมพรพิสัย
ท่านผอท่านบนบอกไม่ห่วงครับห่วงลูกที่สองชนเสาครับ พวกคนใจห้าพัน
ไปอยู่ที่ครูจันใหม่ไปถึงริมเส้นไหม โอ้โหลูกนี้ยังติดกองหลังของศรีสะเกษ ยังติดกองหลังของศรีสะเกษนะครับ
ไปแล้วลูกเดียว โอ้โห โอ้โห ยังไม่จบครับเกมนี้ยังไม่จบครับ
ลูกต้องกลับลูกนี้นะครับ
แปดพันยังอยู่
เพื่อ
แปดพันยังอยู่
มีการเปลี่ยนตัวครับ อุบลราชธานีณัฐกูลวงพุทธะนะครับลูกนี้คุณตุ้ยได้มาเตะมุมครับลูกนี้เปิดเข้ามาเปิดเข้ามายังติดการสกัดของอุบลอยู่นะครับ
โอ้โห
ยิงจากแถวสอง
เรียบร้อยตรงนี้ครับ
แถวสองคูโบคูโบว่าไงคูโบฝากมาเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้าของอุบลราชธานี
โอ้โหครับ
โอ
สัญญาณนกหวีดยังครับ
้
โอ้โหครับบอลเริ่มมันนะช่วงท้ายๆของครึ่งเวลาหลังครับช่วงเวลาสามสิบสอง สามสิบสามนาทีครับตอนนี้ครับ ศรีสะเกษจะนำลูกเดียวยังไม่จบเกมครับสัญญาณครึ่งสนามครับเปลี่ยนตัว
สัญญาณเปลี่ยนตัวครับกรรมการเปลี่ยนตัวครับหมายเลขหกสิบเก้าออกนะครับ